ค่ะกระซิบบอกเราแนะนำ Isuzu D-Max ให้ชมนะคะ คันนี้เป็น D-Max ปี 04 ค่ะ เครื่องยนต์ไดเร็ค 2,500 ซีซีดีเซลนะคะทุกท่านรถปี 04 ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ สีสันมีตำหนิบ้างบางจุดตามในรูปค่ะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ รถสภาพเครื่องเกียร์พร้อมใช้งานค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เน้นเอาไปใช้งานต่อกันนะคะ ในราคา 129,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบนะคะ ขับขี่ได้ปกติใช้งานได้สบายค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น รถพร้อมใช้นะคะ รถคันนี้อยู่รังสิตค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน พวงมาลัย power อัตราการเร่งดีเหยียบพุ่งๆนะคะ สนใจกำลังมองหาไปใช้งานอยู่หรือว่ากำลังหาไปประกอบอาชีพกันนะคะ สนใจเข้าไปชมรถก่อนได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจนะคะ แนะนำให้ไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจดีที่สุด ทางแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ